เอาละครับ วันนี้เราจะมาดู อี พี สอง นะครับ สร้างห้องอ็อฟฟิศนะครับ ด้วยงบ หนึ่งแสนบาทนะครับ นี่ครับ คือตรงนี้ที่ผมบอกเขาแล้วครับ คือเทปูนตรงนี้ด้วยนะครับ เทปูนสูงนะครับ เทพื้น โอเค เดี๋ยวไปดูภายในห้องกันดีกว่า อ่า ตรงนี้จะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังจะทำ โอเค มีห้องน้ำในตัวนะครับ สูงสุดขอบเลยครับ <coughs> เดี๋ยวข้างบนจะเป็นฝ้าหลุมนะครับ ตรงนี้จะมีช่องรับแสงนะครับ สองช่องแล้วก็หน้าต่าง สอง เป็นสองบานครับ อันนี้กับทางนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนนะครับ นี่เป็นประตูเลื่อนมาทางนี้นะฮะ ส่วนข้างนู้นก็จะเป็นประตูเลื่อนไปทางนู้น อ่า ก็ งบหนึ่งแสนบาทนะครับ ใครหา แบบอยู่นะครับ ก็ ลอง copy ได้เลยนะครับ ไม่หวงกัน อันนี้เป็นเสร็จรวม รวมเอ่อช่องรับแสงแล้วนะครับ แล้วก็รวมหน้าต่างแล้วเรียบร้อยนะครับ ราคานี้ ก็ ส่วนสุขภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อเองได้เลยนะครับ ก็อยู่ในในงบหนึ่งแสนนี่แหละ ห้องน้ำจะค่อนข้างเล็กหน่อย แต่ว่า ก็อยู่ได้ ก็โอเค เพราะว่าเป็นเหมือนอ็อฟฟิศนะครับ ประมาณนี้ น่าจะน่าจะเป็นชักโครกหรือชักโครกอยู่ทางนู้น ตรงนี้ไม่รู้ท่อน้ำทิ้ง โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อี พี สอง นะครับ ส่วนเดี๋ยว อี พี สาม ถ้าเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทีนะครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับเขา ลงเสาเข็มไปด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นบันไดหนึ่งขั้นนะครับ คือตอนแรกเลยเนี่ย พื้นเนี่ยจะเท่านี้เลยนะฮะ จะต่ำมากนะครับ ก็เขาถมให้ด้วยนะครับ เพราะแถวนี้น้ำท่วมนะฮะ ก็เลย ถมขึ้น สูงพอสมควรเลยทีเดียว เอาละโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครหาแปลนอยู่นะครับ แล้วก็ หรือว่าใครหา อยากสร้างนะครับ งบประมาณจำกัดประมาณนี้นะครับ ก็ เอาผมเป็นแบบได้เลยนะครับ โอเคครับ งั้น พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ